بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้เราจะอ่านในหัวข้อเรื่องประเด็นทั้งสามซึ่งเป็นสำหรับมุสลิมที่จะต้องศึกษาและปฏิบัติมันนะครับซึ่งเมื่อเมื่อวานเนี่ยก็คือจะก็คือเรื่องของการเรียนรู้สี่ประการในเรื่องของหนึ่งก็คือเรื่องของความรู้สองก็คือการปฏิบัติตามความรู้สามก็คือการเผยแผ่ความรู้และก็สี่ก็คือการอดทนนะครับต่อบททดสอบในวันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องประเด็นสามประการที่จำเป็นเนาะพึงพึงทราบเถิดขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนท่านถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคนทั้งชายและหญิงที่จะต้องศึกษาสามประเด็นต่อไปนี้และปฏิบัติมันนะครับต้องศึกษาสามอย่างต่อไปนี้และปฏิบัติมันประเด็นแรกก็คือจะต้องทราบว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างพวกเราและทรงประทานยังปัจจัยยังชีพให้กับพวกเราและพระองค์ไม่ได้ทรงปล่อยพวกเราอยู่อย่างไร้เป้าหมายหากแต่ว่าพระองค์ทรงท่านรอซูลมายังพวกเราดังนั้นแล้วใครก็ก็ตามที่เชื่อฟังท่านรอซูลเขาก็จะได้เข้าสวรรค์และใครก็ตามที่ฝ่าฝืนท่านเขาก็จะต้องลงนรกและหลักฐานก็คือคำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าอินนาอัรซัลนาอิลัยกุมรอซูลันชาฮิดันอะลัยกุมกะมาอัรซัลนาอิลาฟิรเอานะรอซูลาฟะอะศาฟิรเอานุรรอซูลฟะอะคัซนาฮุอัคซัววะบีลาแท้จริงเราได้ส่งรอซูลคนหนึ่งไปยังพวกเจ้าเพื่อเป็นพยานต่อพวกเจ้าดังที่เราได้ส่งรอซูลคนหนึ่งไปยังฟิรเอาน์ แต่ฟิรเอาน์ได้ฝ่าฝืนรอซูลคนนั้นดังนั้นเราจึงลงโทษเขาด้วยการลงโทษอย่างหนักหน่วงซูเราะห์อัลมุซัมมิลอายะห์ที่สิบห้าถึงสิบหก ประเด็นที่สองจะต้องทราบว่าอัลลอฮ์ไม่ทรงพอใจหรือไม่ทรงชอบที่จะมีใครอื่นใดนอกจากพระองค์ถูกตั้งเป็นหุ้นส่วนหรือภาคีกับพระองค์ในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นบรรดามาลาอิกะห์ผู้ใกล้ชิดหรือบรรดารอซูลที่ถูกส่งลงมา และหลักฐานก็คือคำตรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าวะอันนัลมะซาญิดะลิลลาฮิฟะลาตะดอูมะอัลลอฮิอะฮะดาและว่าแท้จริงบรรดามัสยิดนั้นเป็นของอัลลอฮ์ดังนั้นพวกเจ้าจงอย่าวิงวอนขอผู้ใดเคียงคู่กับอัลลอฮ์ซูเราะห์อัลจินอายะห์ที่สิบแปดประเด็นที่สามใครก็ตามที่เชื่อฟังท่านรอซูลและยืนยันเอกภาพให้กับอัลลอฮ์ไม่เป็นที่อนุญาตให้เขาจะรักใครชอบพอกับผู้ที่ต่อต้านกับอัลลอฮ์และรอซูลของอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นญาติที่ใกล้ชิดก็ตามหลักฐานคือคำตรัสของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าลาตะจิดูมะกอมัยยุมินูนบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรยูวา دون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون เจ้าจะไม่พบหมู่ชนใดที่พวกเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันปรโลก จะรักใคร่ชอบพอผู้ที่ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นพ่อของพวกเขาหรือลูกหลานของพวกเขาหรือพี่น้องของพวกเขาหรือเครือญาติของพวกเขาก็ตาม คนเหล่านั้นอัลลอฮ์จะทรงบันทึกการศรัทธาไว้ในจิตใจของพวกเขาและได้ทรงเสริมพวกเขาให้มีพลังมากขึ้นด้วยกับรั้วของพระองค์และจะทรงให้พวกเขาได้เข้าสวนสวรรค์อันหลากหลายมีแม่น้ำไหลผ่านหลายสายณเบื้องล่างของสวนสวรรค์เดิมเป็นผู้พำนับอยู่ในนั้นตลอดกาลอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยพวกเขาและพวกเขาก็พอพอพึงพอใจต่อพระองค์ชนเหล่านั้นคือพรรคของอัลลอฮ์พึงรู้เถิดแท้จริงพรรคของอัลลอฮ์นั้นพวกเขาเป็นผู้สำเร็จซูเราะห์อัลมุญาดะละห์อายะห์ที่ยี่สิบสองฮามีมจริงๆสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราท่องกันอิอะลัมนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นนี่คือคำแปลภาษาไทยจริงเดี๋ยวเราจะต้องท่องหรือต้องเข้าใจเป็นภาษาไทยนะครับต่อไปนะครับคือสามประการที่จำเป็นนะครับก็คือหนึ่งก็คือเราต้องรู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงสร้างเราทรงให้อะไรต่อมีอะไรกับเรานะครับแล้วก็ทรงบอกว่าเราเนี่ยต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ต้องทำตามรอซูลประเด็นที่สองก็คือเราเนี่ยจะต้องไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของอิบาดะห์ก็ตามแล้วก็ประเด็นที่สามคือเราจะต้องไม่ชอบพอกับคนที่ต่อต้านอัลลอฮ์คนที่ต่อต้านรอซูลอะกุลุกอลิฮาซาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์